สวัสดีครับ อยู่กับช่อง maczoz อีกแล้วนะฮะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยน map กันบ้าง แล้วก็จะเปลี่ยนจากเล่น map Horror Extinction Sandbox มาเป็น map Dinosaur Simulator นะฮะ เกมนี้ก็ค่อนข้างดีนะ แล้วก็สมจริงผมเล่นไปพลางๆแล้ว ก็สนุกดีฮะ มีการเจริญเติบโตด้วย วันนี้นะฮะ ตัวที่เราจะเลือกก็คือนี่เลย ทีเล็ก พันนี่ หรือว่าเราจะเลือกพันนี่ก็ได้ ได้มันมีหลายพันฮะเห็นว่า แต่ผมจะเลือกเป็นพันนี้นะ อ่ะเอามา โอเค ไปเริ่มเอาชีวิตรอดกันเลยนะฮะ map นี้ชื่อว่า Dinosaur Simulator นะฮะ ไปผมเล่นไปพลางๆเลยนะ โอเค มาเกิดไหนเนี่ย มาเกิดทะเลทรายเหรอ แล้วก็การเจริญเติบโตผมเล่นไปบางทางก็เลยการเจริญเติบโต 5%แล้วนะ โอเค ตอนนี้เราก็หิวมาก เฮ้ย มีพิมพ์แชทมีคนไทยด้วย เรามาอยู่กับทีเล็กเด็กฮะ ที่เพิ่งเกิดมาเลย เกมนี้ค่อนข้างสมจริงนะฮะ ผมลองเล่นแล้วมันก็ดี ผมก็เลยลองมาเล่น ผมเคยเล่นแล้ว ผมเคยตายที่บ่อน้ำเลย ผมเล่นเป็นไทยแล้วก็ตายที่บ่อน้ำนี้ฮะ จู่ๆก็มีสไปโนวิ่งมา แต่ไม่รู้มันยังอยู่ไหมนะที่สไปโนตัวนั้น ผมเจอตัวอยู่ในพุ่มด้วยเขาตอนที่ผมไม่ได้อัดอ่ะ นี่ไงมันยังอยู่เลย กัดได้ไหมเนี่ย มันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นบอทเลย หรือว่ามันขาตัวอะไรไม่รู้ขอกินตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ยจะหนีไปไหนเลือดไปเลือดอุ้ยเลือดมาเลยเลือดยังจะฆ่าแกโอ้โหยเทโดนอีกหนึ่งโดนอีกหนึ่งเดี๋ยวมันวาร์ปได้ด้วยเหรอ อะไรกันนี่ อย่าหนีมันสู้มันสู้มันสู้ อย่าหนีเอ้ามันวาร์ปตกน้ำเลย เอ้าอะไรเอ้าโอ้โหอะไรเนี่ยกวน หรือว่ามันเป็นบอทหรือเปล่าช่างมันเถอะเราล่าใหม่ได้ตอนนี้โหหิวมากไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะเกมที่ผมก็จะทำเป็นหลาย EP เหมือนเดิมนะฮะโอ้มันน่าจะนานเนาะโหอุ้ยหิวหิวเลือดลดหิวซาโคซุคัสไม่เอาดิไม่เอาตัวนี้ไม่เอา เกมนี้ก็มีกัดติดบีดด้วยนะทุกคน Day 1ก็เกือบจะยังเกือบไม่น่ารอดนะ การว่ายน้ำฮะเราสามารถกด Q ได้เพื่อให้ว่ายขึ้น สามารถกด E เพื่อให้ว่ายลงได้ฮะหรือว่าดำน้ำนั่นเอง ถ้าเวลาเราสามารถดื่มน้ำมันก็จะขึ้นตรงนี้ฮะ Click to drink water ตัวอะไรไม่รู้ฮะ แต่ขอหนีก่อน ไม่น่าไหวนะ เอ้ยเดี๋ยวทำไมหน้าตามันปนๆอย่างเงี้ย ไหนลองกัดดูซิเลือดเท่าไหร่ โอ้โหเลือด1,000ไม่เอาแล้วครับ หนีก่อน เอาชีวิตรอดวันแรกก็หิวจะหิวตายแล้วหรือนี่ ผมตายผมจะปิดโปรเจกต์ทันที <laughs> จะปิดโปรเจกต์ทันที แถวเนี้ยผมเคยเล่นแล้วก็มาล่าแถวนี้ แล้วก็มีตัวอยู่เยอะนะแถวนี้ เมื่อกี้ตัวนั้นเลือดพัน น่าจะเป็นทีเล็กเหมือนเรานะ ดูจากเอ้ยมันน่าจะเป็น skin ว่ายขึ้นว่ายขึ้น ขึ้นไป เกมนี้กระโดดได้นะ โอ้หิวไม่หิว หิวหิวหิว โอ้ย อะไรโอ้เลือดเลือด ไม่หิวโอ้ stamina หมดอีก ต้องรีบหาอาหารอย่างเร่งด่วนนะฮะ งั้นผมจะหิวตาย โหไม่เอาตัวนั้นดีไม่เอาโหยเขาฆ่ากันอยู่อ่ะ มันจะหาอาหารที่ไหนอ่ะเข้าไปก็ตาย นั่นน่ะเป็นสไปโน กับฝูงกินพืชกำลังสู้กันอยู่ มีซากไหมเนี่ย เฮ้ย ทำอะไรวะตัวนั้น ไม่ไหวแล้วต้องล่าแล้ว ต้องล่าแล้วจังหวะนี้ ว่าไง ว่าไง แกเป็นใครเนี่ยโอ้โหเลือดพัน กัดไป โอ้มันไม่สะทุกสะท้านเลยอะ ต้องรีบถ้างั้นผมก็จะตายโอ้โหฮังกี้เหลือ0ต้องรีบแล้วฮะจังหวะนี้ มีไหม มีไหมเนี่ยอยู่ไหนอะ ไม่มีซากเลยผมตายแน่ๆ โอ้ตรงนั้นมีคนสู้ไม่ได้แน่จังหวะตอนเนี้ย มีคนสู้กันอยู่สไปโนกับทีเร็กเหรอ เฮ้ยนายพอจะมีอาหารบ้างไหม นายพอจะมีอาหารบ้างไหม จะตายแล้ว มีตัว นั่นแหละอาหารอาหาร เผ่าพันธุ์เดียวกันก็ไม่เว้นมันจะไม่เว้น จะไม่เว้นฮะเผ่าพันธุ์เดียวกันก็ไม่เว้น นี่ไงมันอยู่ตรงนี้นี่เองฮะ ยังไงก็ต้องกิน กินมัน เอือเอือเอือ โอเคตายที่ได้หาแล้ว เฮ้ยมันยังไม่ตายนะ ต้องกดหนึ่ง แล้วมีลูกสไปโนด้วย แกจะหนีไปไหน แก yes ได้หาแล้ว รีบกินรีบกิน โอเคฮะรอดแล้วสำหรับ EP นี้นะฮะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ผมดูการเจริญลง 62% แล้วสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ